อรุณทาบทองผ่องฟ้าทั่วพระสุธาอบอุ่นอายฟ้าเคลียคลอ เรื่อเรืองดูงามอารามจริงหนอมวลไม้ชูช่อ กิ่งคอร้วนต่างสลางตา ดอกทานตะวัน เจ้าเอ๋ยรุ่งเช้าเจ้าเงยดอกงามขึ้นเชยอุสา โลกพลันพลิกตื่นจากห่วงนิทราแจ่มใสเริงราเมื่อคราอรุณหมุนอุทัย ทั่ววัดว่าอาราม ทั่วเขตนี้คามเหลืองงามยามองใกล้ไกล สีจีวรทรงอันสดใส ออกโปรดสัตว์ไปให้ชนพ้นบาปกรรมเคย อรุณจะรุ่งรุ่งแล้วทั่วแคว้นเพลิดเพลวสู่วันไม่แล้วเพื่อนเอ๋ย ตื่นมาเสียจากกิเลสนั้นเลยมืดมิดเหลือเอ่ยออกมาชมเชยแสงแห่งบุญ ทั่ววัดว่าอารามทั่วเขตนิคามเหลืองงามยามองใกล้ไกล สีจีวรทรงอันสดใส ออกโปรดสัตว์ไปให้ชนพ้นบาปกรรมเคย อรุณจะรุ่งรุ่งแล้วทั่วแคว้นเพลิดเพลวสู่วันใหม่แล้วเพื่อนเอ๋ย ตื่นมาเสียจากกิเลสนั้นเลยมืดมิดเหลือเอ่ยออกมาชมเชยแส งแห่งบุญ
เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการธรรมทานจากวัดพุทธปัญญา เมืองโพโมนารัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา พบกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม อีกวาระหนึ่ง วันนี้อาตมามีศาสนกิจข้างนอก จะต้องออกเดินทางเวลา ประมาณ 6:40 น.ขณะนี้ก็ 6:19 น.คิดว่ายังมีเวลา ก็เลยได้ มาพูดคุยสนทนา กับท่านสาธุชนทั้งหลายเสียก่อน อาการสนทนาในวันนี้จะเป็นไปอย่างสั้นๆ ดังที่ได้ ขึ้นหัวข้อนำเสนอ เอาไว้ว่า ความตายไร้กำหนดการ เราจะเห็นได้ว่า เราสามารถวางแผนชีวิต เพื่อการศึกษา เพื่อหน้าที่การงาน เพื่อการมีครอบครัว เพื่อการเดินทาง <coughs> สามารถทำกำหนดการได้หมด แต่สำหรับความตายนั้น ไม่ว่าผู้ตายจะเป็นผู้นำรัฐ เป็นประมุขแห่งรัฐ เป็นมหาจักรพรรดิ เป็นมหาเศรษฐี เป็นพระชั้นผู้ใหญ่ เป็น ผู้นำศาสนาต่างๆไม่สามารถที่จะทำกำหนดการล่วงหน้าได้ เพราะความตายนั้นไม่มีกำหนด ไม่มีใครสามารถ ที่จะบ่งชี้ได้ ว่า เกิดมาแล้วจะกำหนดอายุเท่าไหร่ หรือไม่มีใครสามารถที่จะทำกำหนดการงานศพของตนเอง ไว้ได้ เคยมีหลายคนลองทำกำหนดการ ทำหนังสือแจกงานศพ โดยคาดคะเนว่าจะตายไวๆแต่เมื่อทำหนังสือแล้วแจกไปถึง3 ครั้งก็ยังไม่ตาย พอเงินหมดหนังสือแจกหมดจึงมาตาย ก็เคยมี นะฉะนั้นจึงไม่มีกำหนดการความตายไร้กำหนดการ จะต้องมาทำกำหนดการทีหลังทั้งนั้น หากเราจะพิจารณาดูความตายกว้างๆว่าที่ไม่มีกำหนดนั้นน่าจะ ไม่สามารถจะกำหนดสถานที่ตายได้ ถึงแม้โลกนี้จะมีคนเคยตายมาแล้วทุกแห่ง บนอากาศ ก็เคยมีคนตายมาแล้ว ในท้องทะเล ก็มีคนตายมานับไม่ถ้วน แต่นี้ก็เรียกว่าเมื่อไม่กี่วันนี้ เรือของรัสเซียจมไป ก็มีคนตายจำนวนมากแต่ไม่ได้เปิดเผยตัวเลข แต่ก็เรียกว่าในท้องมหาสมุทร ก็ยังมีคนตาย กันมาตามลำดับลำดับตั้งแต่สมัยพระมหาชนก แต่ก่อนพุทธกาลตายในทะเลก็มีล่าสุด ก็เรียกว่าตายกันในทะเลดำก็ยังมี ตายบนอากาศแทบจะกลายเป็นนิทาน ที่ว่า นิทานในธรรมบท ว่าณบ้านบ้านหนึ่งกำลังทำอาหารถวายพระ แต่ปรากฏว่า มีกาบินผ่านเสวียนหญ้าที่มันติดไฟ ก็ไปคล้องคอกาตกลงมาตายนี่เรียกว่าตายบนอากาศ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเครื่องบินระเบิด หรือยานอวกาศระเบิดมาแล้วอันนี้ก็เรียกว่าตายในอากาศนะ ตายบนผืนแผ่นดินตายบนถนนตายในบ้านตายบนเตียงนอนของตน ตายท่ามกลางญาติตายอย่างเดียวดายโดดเดี่ยว แต่ความตายเหล่านี้กำหนดไม่ได้เราไม่สามารถจะกำหนดได้ว่า เราจะตายตรงนี้ตรงนั้น เคยมีพระมหาเถระรูปหนึ่งท่านไปอินเดียทุกปี เรียกว่าไม่มีปีไหนที่ไม่ไปและ ท่านบอกว่าท่านจะไปตาย สถานที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมท่านก็เช่าที่เช่าทางของวัดแถวนั้นเอาไว้ที่จะเป็นเรือนตาย แต่พอเอาเข้าจริงแล้ว ท่านถูกรถชนที่อเมริกา แล้วก็ขึ้นไปตายบนอากาศ เฮลิคอปเตอร์ก็มารับตัวท่านไปโรงพยาบาล ท่านก็ไปตายบนอากาศเนี่ยก็กำหนดไม่ได้ ท่านเตรียมการหมดว่าอายุ80กว่าเมื่อไหร่ก็จะออกจากอเมริกาไปอินเดีย แต่ว่าโน่นก็ไปตายอยู่บนเฮลิคอปเตอร์ ฉะนั้นกำหนดที่ตายไม่ได้ เรียกว่าไม่มีกำหนดการ ไม่มีใครบอกว่ากำหนดการการตายของคนนี้ วันนี้ออกจากนี้วันนั้นออกจากนั้นแล้วกำหนดได้ มีผู้เดียวคือพระพุทธเจ้า กำหนดความตายได้พระอรหันต์กำหนดได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่าจากนี้ไปอีก3 เดือน จะปรินิพพาน ที่กุสินาราที่เมืองกุสินารา ใต้ต้นนางรังทั้งคู่อันนี้พระองค์กำหนดได้ ส่วนผู้อื่นกำหนดไม่ได้ พระสารีบุตรกำหนดได้พระโมคคัลลานะกำหนดได้ แต่บุคคลอื่นนั้นกำหนดสถานที่ ไม่ได้ ต่อไปกำหนดเวลาตายไม่ได้ ไม่มีใครรู้ว่าจะตายเวลาไหน คือบอกเวลาตายไม่ได้เนี่ยกำหนดไม่ได้ ว่าจะตายเวลานั้นจะตายวันนั้นจะตายวันนี้จะตายช่วงนั้น จะตายเมื่ออายุเท่านั้น เคยมีโยมคนหนึ่งทดลอง ได้อ่านหนังสือเสร็จแล้วทดลองรับประทานงาดำก็บอกว่าได้ข่าวว่าคนกินงาดำอายุ100 กว่าปีเช่นท่านเล่าจื้อนี้เป็นต้น ฉะนั้นโยมคนนี้แกก็กินงาดำตลอด แต่พอเวลาตายมันไม่ได้ตายเพราะอายุยืน เดินข้ามถนนแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ชนตาย <laughs> เรียกว่าเรื่องสุขภาพนั้นดีอยู่ ดีอยู่ที่จะอยู่120 ปีแต่พอยังไม่ถึง80เนี่ยก็ถูกมอเตอร์ไซค์เอาไปซะก่อน อันนี้เรียกว่ากำหนดอายุไม่ได้ฉะนั้นถ้าท่านไปตามป่าช้าฝรั่ง หรือบางทีบางแห่ง ป่าช้าจีนก็น่าจะมี ที่เขาเขียนว่าชาตะมรณะ และติดไว้ตามหิน บางคนก็ชาตะตั้งแต่ปี 2500 มาตายเมื่อพ.ศ. 2560 แสดงว่าอายุ 60 ปี บางคนเกิดเมื่อ 2500 ตาย 2502 อายุ 2 ปี ตรงนี้ก็กำหนดการไม่ได้ อาจจะตายด้วยโรคอะไรเนี่ยตรงนี้ก็กำหนดไม่ได้เช่นเดียวกัน ว่า หลายคนนะปรารถนาว่าจะนอนแล้วก็ตายไปเลย อยากจะนอนหลับแล้วตายไปขอแบบนั้นขอแบบนั้น ที่ไหนได้ติดเตียงอยู่เป็น10 ปี คือกำหนดไม่ได้ พระมหาเถระหลายๆรูป ซึ่งทรงคุณธรรมสูงส่ง ก็คาดไว้ในใจว่าน่าจะนั่งสมาธิแล้ว ก็เรียกว่า มรณภาพในท่านั่งสมาธิแต่ที่ไหนได้ติดเตียงอยู่เป็น10 ปี เนี่ยกำหนดไม่ได้ กำหนดไว้ว่าข้าพเจ้าเนี่ยจะไม่รับประทานอะไร เรียกว่าจะพยายามดูแลสุขภาพ ในที่สุด ก็เรียกว่าก็ต้องตาย ตายด้วยโรคอะไรตายด้วยเหตุอะไรก็กำหนดไม่ได้ บอกว่าจะตายไปเฉยๆแบบไหลตายกำหนดไม่ได้ กำหนดอายุไม่ได้เช่นว่าคนดังๆเจ้าตำราแบบหมอแสงอย่างนี้ ก็เรียกว่าทำยาสารพัดโรคถามมาเลย มีไหมอย่างโน้นอย่างนี้ สุดท้ายก็มาตายด้วยโรคหัวใจวายเฉียบพลันนะ เรียกว่ามียาทุกขนานดักไว้หมด เรียกว่าโรคหัวใจไม่มีทางได้กินสุดท้ายก็เสร็จอยู่ดี คือกำหนดไม่ได้ แม้สร้างเหตุปัจจัยแล้วกำหนดไม่ได้ พลตรีจำลองศรีเมืองยังอยู่ แต่ว่าจะไปกำหนดโรคไม่ได้รับประทานเจเสร็จแล้วอ้าวสุดท้ายไขมันอุดตันไปอีก อันนี้เป็นต้น นี่ก็คือว่าฉะนั้นความตายไม่มีกำหนดการว่าจะตายที่ไหน จะตายเมื่อไหร่และตายด้วยโรคอะไร ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าอย่าประมาท ท่านนึกถึงความตายทุกลมหายใจ จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาท การนึกถึงความตายมีประโยชน์ก็คือหนึ่งจะไม่กลัวความตาย เพราะว่ามันมีความสนิทสนมคุ้นเคยกับความตาย หายใจเข้าหายใจออก ไม่ตายหายใจเข้าหายใจออกไม่ตาย หายใจเข้าหายใจออกตายหายใจเข้าหายใจออกตาย หายใจเข้าแต่ไม่เข้าหายใจออกตายหายใจออกแต่ไม่หายใจเข้าตายเนี่ยเพราะว่าความไม่สมดุลของชีวิตนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นจึง ให้พิจารณาอยู่โดยไม่ประมาท เนี่ยพระพุทธองค์ตรัสว่าอย่างนั้น เมื่อพิจารณาว่าชีวิตกำหนดอะไรไม่ได้เลย แต่ว่าความตายเป็นของเที่ยง นะความตายนั้นเป็นของแน่นอนส่วนชีวิตเป็นของไม่เที่ยง เมื่อเป็นเช่นนี้จะทำให้เร่ง กระทำสิ่งต่างๆให้เร็ว ที่พระพุทธองค์ตรัสว่าใครจะรู้ความตายวันพรุ่ง การผัดเพี้ยนต่อพญามัจจุราชไม่มีพึงบำเพ็ญความเพียรซะแต่วันนี้อะไรไม่ได้ทำทำ ไม่เคยทำสมาธิทำเลย แล้วเราก็จะชื่อว่า มีความพร้อมที่จะไปทุกเมื่อ วันนี้ก็คงจะให้ข้อคิด เกี่ยวกับเรื่องความตายไว้เพียงแค่นี้ นำมาเพื่อที่จะกระตุ้นการตื่นรู้ อยู่อย่างผู้ไม่ประมาทที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า อัปปมาโทอมตังปะทังความไม่ประมาทเป็นทางไม่ตายปมัตตายถามตาผู้ประมาทเป็นอยู่ก็เหมือนตายแล้ว ก็ขอทักทายแบบด่วนๆนะ เพราะว่าผู้ที่มานิมนต์เริ่มจะรอแล้วนะ เจริญธรรมโยมบัวผันเจริญธรรมโยมอรพันธ์กัมปนาทโกศล เจริญธรรมโยมแม่สมภาพคมสันเจริญธรรมโยมชุยชาย เจริญธรรมโยมอาทรวัฒนาธร เจริญธรรมโยมนาตยาสกุลเพชร เจริญธรรมโยมหน่อยบอน เจริญธรรมโยมกิติมาบริกส์ เจริญธรรมโยมจิตราวักเนอร์ สวัสดีครับท่านอาจารย์ดร.พระมหาอำพรสวัสดีครับ ท่านอาจารย์สาธิตธีรปัญโยเจริญธรรม สายลมเย็นหัวใจแห่งรัก เจริญธรรมโยมนพรัตน์บุญกอบสุขสันต์ วันนี้ที่ประเทศไทยผ่านไปแล้ว1วัน ตัวอย่างประกอบหัวข้อธรรมชัดเจนดีมากครับ วัดสันขยอมขอบคุณมากครับ หนึ่งพระพุทธเจ้า ทรงทราบความตายพระโมคคัลลาพระสารีบุตรที่ทรงทราบ กำหนดเวลาไม่ได้กำหนดอายุไม่ได้อย่าประมาท นึกถึงความตายทุกลมหายใจ เป็นบทสรุป ขั้นสุดยอดที่พร้อมจะนำมาปฏิบัติ เจริญพรโยมกัลยาว่องทิพย์คงคาอยู่ไหนก็ไม่ทิ้งธรรม นะโยมนพรัตน์โยมกัลยา จะอยู่หนไหนก็ไม่ทิ้งธรรมขอให้พระธรรมคุ้มครอง วันนี้ก็ขอ เชิญชวนทุกท่าน เจริญภาวนากันเสีย ตรวจสอบชีวิตเรายังไม่ตายตราบที่ยังลมหายใจ ลมหายใจให้กำเนิดเกิดชีวิตลมหายใจคือมิตรสถิตมั่น ลมหายใจคือแหล่งธรรมที่สำคัญ ลมหายใจอยู่กับฉันตลอดไป สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตน ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อภิวาทนาสีลิสสะ อนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพะลัง ขออำนวยพรให้ทุกท่านที่ร่วมเจริญสมาธิภาวนาร่วมฟังธรรม พิจารณาธรรมจงมีความสุขสงบร่มเย็น ตามสมควรแก่ธรรมที่ได้ปฏิบัติแล้วนั้นเทอญ
ดอกบัวทุกดอกย่อมมีสิทธิพบ ตะวัน ผ่านคืนพบวันตะวันไม่เคยเลือกบัว สาดต้องบัวทุกเหล่า ก็อยู่ที่ใจของบัว เลือกจะเผยใจตัวต่อตะวันไหม ดังธรรมพระองค์ที่คอยส่งเสริมใจคน ไม่เคยเลือกคนว่าดีว่าร้ายใดๆเมตตาคนทุกเหล่า ให้เข้าถึงธรรมนำใจ ทรงโปรดสัตว์ทั้งหลายให้มองเห็นธรรม บัวใต้น้ำนั้นกิเลสนา พอมีสติปัญญาเป็นบัวปริมน้ำ บัวพ้นน้ำเป็นบัวที่มองเห็นธรรม ทั้งสามเหล่า พระพุทธเจ้าทรงมองว่าสั่งสอนได้ จึงได้สอนสั่ง สุดแต่ใจจะมองเห็นธรรมสุดแต่ใครจะมองเห็นทางสุดแต่บัวจะพัฒนาขึ้นมาอยู่เหล่าไหน อยากหลุดพ้นก็เพียรรู้ธรรมหากพ้นน้ำแล้วคงไม่ไกล น้อมกายและใจเป็นบัวเบิกบานแจ่มใส ถวายเป็นบัวบูชา บัวใต้น้ำนั้นกิเลสนา พอมีสติปัญญาเป็นบัวปริมน้ำ บัวพ้นน้ำเป็นบัวที่มองเห็นธรรม ทั้งสามเหล่า พระพุทธเจ้าทรงมองว่าสั่งสอนได้ จึงได้สอนสั่ง สุดแต่ใจจะมองเห็นธรรมสุดแต่ใครจะมองเห็นทางสุดแต่บัวจะพัฒนาขึ้นมาอยู่เหล่าไหน อยากหลุดพ้นก็เพียรรู้ธรรม หากพ้นน้ำแล้วคงไม่ไกล น้อมกายและใจเป็นบัวเบิกบานแจ่มใส ถวายเป็นบัวบูชา ดอกบัวทุกเหล่าล้วนมีสิทธิ์พ้น กงกรรม ต่างกันแค่ทำธุลีมากน้อยในตา ถ้ามากต้องภาคเพียรหน่อย น้อยคงไม่เกินปัญญา น้อมใจเป บัวบูชาพระพุทธองค์ น้อมลงเป็นบัวบูชา พระพุทธเจ้า